จริงๆก็ไม่ไม่ไม่ถือว่าเป็นขนาดนั้นเลยครับ
อืมเหตุการณ์มันเป็นยังไงที่เราโดน
ก็คือ มีคนมารอที่หน้าบ้านนะผมประมาณแบบสามถึงสี่วันอะไรเงี้ยแล้วก็
อืม
ตอนแรกตอนแรกเราก็คิดว่าเออไม่ก็ก็ไม่เป็นไรเพราะว่า เราก็ไม่น่าจะมีอันตรายอะไรแต่ว่ามันมันดันมีวันหนึ่งที่แบบเหมือนเขามาตอนประมาณสี่ห้าทุ่มแล้วก็เป็นวันที่คุณแม่มานอนพอดีแล้วผมหลับไปแล้วแล้วคุณแม่ออกมาเปิดอะไรเงี้ยก็เลยแบบเออค่อนข้างเป็นห่วงก็เลยแบบเออประกาศไว้ดีกว่าอะไรเงี้ย
อืม อ่า เออ คือเขามาเฝ้าหน้าบ้านเราเลยอย่างเงี้ยเหรอ
เขาก็มามามาไปไป
เขาพฤติกรรมเขาเป็นไงตอนอยู่หน้าบ้านเราเขา
เขาก็ วันวันแรกๆก็จะมีกดมากดกิ่งแต่ว่าวันวันหลังๆก็ไม่ก็มายืนอยู่รออยู่หน้าบ้าน
โอ้
อันนี้คือเป็นคนเดิมทุกวันไหมคะ
เยอะแม่กี่กี่คนกี่คน
อ่าไม่ไม่แน่ใจแต่ว่ามันก็นานๆทีอะไรเงี้ยครับมามาไปไป
อืมอืมอืม จริงๆตั้งแต่เข้าวงการมาเจเจเคยเจอเหตุการณ์ประมาณนี้ไหมหรือว่า
ไม่ไม่เคยครับเพราะว่า เพราะว่าที่ที่ที่เชียงใหม่ก็ไม่ไม่น่ามีคนรู้บ้านแล้วก็ที่ผ่านมาพอมากรุงเทพก็อยู่คอนโดมาตลอด
อ่า อ่าฮะ
อืม
ใช่แต่ว่าคือพอพอย้ายเข้าบ้านที่กรุงเทพปุ๊บแล้วแบบอ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ บางคนเขาอาจจะเห็นจากคอนเทนต์ที่ผมทำลงเองอะไรเงี้ยใช่
อ่ารูปทรงบ้านอืม
ใช่ซึ่งซึ่งนี่แหละก็เป็นถือว่าเป็นบทเรียนที่แบบอาจจะเอาไปปรับแก้ที่ตัวเองในอนาคตในเรื่องของการทำคอนเทนต์ต่างๆใช่
เออก็ต้องระมัดระวังพื้นที่ส่วนตัวด้วย
แล้วอันนี้เรามีการมาตรการยังไงบ้างสำหรับตัวเราตอนนี้
ใช่ใช่ เออผมก็ทำเท่าที่ทำได้ก็คือประกาศแล้วก็มีการแบบบันทึกหลักฐานไว้อะไรเงี้ย
อืม เป็นลงบันทึกประจำวันเหรอลูก
ใช่อ่าใช่ครับใช่ครับแต่ว่าแต่ว่าในในส่วนที่ที่คิดว่าต้องทำเองก็คือการแบบการดูแลในส่วนของตัวเองเรื่องคอนเทนต์เรื่องนู้นเรื่องนี้
อ่า
ใช่
ก็ต้องรอบคอบมากขึ้น
ใช่ใช่ใช่ที่ถือว่าเป็นบทเรียน
ที่ เราเรามีความ panic หรือกลัวหรือระวังเรื่องความปลอดภัยเรื่องอะไรอย่างนี้ไหมพี่เจ
เอ่อ จริงๆก็ไม่ถึงกับกลัวแต่ว่ามันมันมีความแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อืม
อึดอัดหรือ
ระแวงกังวลมากกว่าครับแต่ถามว่าแบบกลัวไหมก็ก็ไม่ได้กลัวอะไรเงี้ยเพราะว่าจริงๆแล้วคนที่เขามาตามเขาก็แบบอาจจะชื่นชอบในผลงานหรือว่าชื่นชอบในตัวเรา
เออ เออแต่ว่าถึงขั้นแบบไปกดกิ่งเรียกหรืออะไรเงี้ยก็ถือว่าคุกคามหนักเหมือนกันนะบางคนอาจจะแค่แบบไปเฝ้าเฝ้าปิ้นปุ้ยป้วนเปี้ยนอะไรเงี้ย
ก็ก็โหดก็โหดใช่ใช่ ใช่
จริงๆเราก็ห่วงความปลอดภัยของครอบครัวด้วยคุณแม่
แล้ว ใช่ใช่ด้วยครับแต่ว่าคือตัวตัวผมก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร
คุณแม่ คุณแม่ว่ายังไงบ้าง
คุณแม่ตอนแรกคุณแม่ก็นึกว่าเป็นเพื่อนเพราะเขาก็บอกว่าเป็น
เออเออเออ
เขาบอกว่าเป็นเพื่อนผมอะไรเงี้ยครับแต่ว่าจริงๆแล้วผมผมตอนแรกผมก็นึกว่าเพื่อนแต่ว่าคือวันนั้นน่ะมันเป็นการเป็นวันที่แบบผมไม่ได้นัดใครมาที่บ้านเลยอะไรเงี้ยแล้วก็ไม่ได้ติดต่อใครเลยผมก็เลยงงว่าเอ๊ะ
อ๋อ เออ
ใครอะไรเงี้ยแล้วจนจนเขามาอีกรอบหนึ่งก็ถึงรู้ว่าอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่เพื่อนอะไรเงี้ยเขามารอ
เออแต่บ้านเราก็คือมีกล้องวงจรปิดมีอะไรหมด
มีมีมีหมดใช่
อืม
อันนี้เราจำลักษณะได้ไหมคะว่าเป็นคนเดิมซ้ำๆไหม
อ่าใช่ครับแต่ว่าแต่ว่าถ้าถ้าจะให้พูดรูปลักษณ์ก็ไม่ดีกว่าใช่
อ่
อืม
คนไทยหรือว่าต่างชาติ
า
น่าจะคนไทย
อ่า
อืม อืม
โอเค
อืม
อืมแล้วหลังจากนี้ถ้าสมมติเกิดเหตุการณ์ซ้ำเรามาตรการต่อไปที่มันจะแบบหนักขึ้นเราจะยังไงครับพี่เจ
อืม
เอ่อณณตอนนี้เราก็ทำเท่าที่เราทำได้มากที่สุดแล้วก็คือก็คือลงบันทึกประจำวันแล้วก็ แล้วก็มีการคุยกับทางหมู่บ้านให้เขาเพิ่มแบบรักษาความปลอดภัยดีขึ้นแล้วก็เช็คให้ดีๆมากขึ้นอะไร
เกี่ยวเนี่ย
อืม
เงี้ยครับผม
อย่างตัวเราอยากเจอตัวเขาเลยไหม
อืม
ความรู้สึก
เอ่อจริงๆก็ไม่ได้ไม่ได้อยากไปเอาเรื่องอะไรเขาขนาดนั้นเพราะว่าเราเราก็เข้าใจเขาเหมือนกัน
อืม อืมแต่ณตอนนี้ก็คือไม่ได้มีมาแล้วไม่ได้มาป้วนเปี้ยน
อืม
อ่าก็เหมือนเหมือนจะยังมีอยู่แต่ว่าก็ก็ไม่ไม่ได้เจอกับจ่าจ๋าอะไรเงี้ยใช่เพราะว่าตอนเพราะว่าตอนนี้ก็พี่พี่พี่ที่เป็นเขาเรียกหน่วยรักษาความปลอดภัยเขาช่วยดู
แล้ว ค่ะถ้าถ้าถ้า
Security
อ่
อยู่
อืม
ใช่
อยากจะฝากบอกอะไรถึงแฟนๆไหมเพราะว่าเอาจริงช่วงนี้ดาราหลายคนเจอกันเยอะ
า
ครับผม
ในกรณีที่แบบตามไปที่
อืม
ส่วนตัวที่พักอาศัยอะไรอย่างเงี้ย
อืม
จริงๆจริงๆผมก็ขอบคุณมากที่แบบหลายๆคนอาจจะแบบติดตามหรือว่าชื่นชอบผลงานหรือว่าชื่นชอบผมอะไรเงี้ยแต่ว่าผมว่าถ้า ถ้าเขาเรียกว่าอะไรถ้าถ้าสะดวกมากกว่าเราก็มาเจอกันที่งานดีกว่าอะไรเงี้ยใช่
ตามงานเนาะ
อืม
เพราะว่าคือพอ พอ พอถ้ามันเป็นผมคนเดียวเงี้ยผมอาจจะไม่ไม่อะไรเท่าไหร่แต่ว่าพอมันมีคุณพ่อคุณแม่ผมอยู่ด้วยผมแบบ
อืม
ก็กลัวเขาว่าจะเขาจะรำคาญหรือว่าเขาจะไม่เข้าใจหรือว่ามันจะเกิดอันตรายต่อเขาได้
อืม
อืม
ก็ขอมาเจอกันที่งานดีกว่า
อืม ครับโอเคขอบคุณค่ะ
อืมอ่ะโอเค